พระธรรมโยบบทที่สิบเก้า แล้วโยบจึงโต้ตอบว่า ท่านจะทรมานข้าไปนานแค่ไหน จะใช้คำพูดเชื่อเฉือนข้าไปนานเท่าใด สิบครั้งแล้วนะ ที่ท่านตำหนิติเตียนข้า ที่ท่านโจมตีข้าโดยไม่อาย หากข้าหลงผิดไปจริงๆ ความผิดพลาดก็เป็นเรื่องของข้าคนเดียว หากท่านจะยกตนข่มข้า และใช้ความตกต่ำของข้าปลักปลำข้า ก็จงรู้เถิดว่า พระเจ้าทรงทำผิดต่อข้า และเหวี่ยงแหของพระองค์คลุมข้าไว้ ถึงแม้ข้าร้องว่าทรงทำผิดต่อข้า แต่ก็ไม่มีคำตอบ แม้ข้าร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่ได้รับความยุติธรรม พระเจ้าทรงปิดกั้นหนทางของข้า ข้าจึงผ่านไปไม่ได้ พระองค์ทรงคลุมทางของข้าไว้ในความมืด พระเจ้าทรงริบศักดิ์ศรีของข้าไป ทรงถอดมงกุฎจากศีรษะของข้า พระองค์ทรงทำลายข้าทุกด้านจนย่อยยับ ทรงขุดรากถอนโคนความหวังของข้าไป เหมือนถอนต้นไม้ พระพิโรธของพระองค์เผาผลาญข้า ทรงถือว่าข้าเป็นศัตรูของพระองค์ กองกำลังของพระองค์ดาหน้าเข้ามา สร้างเชิงเทินเข้าประชิดข้า และตั้งค่ายล้อมเต็นท์ของข้า พระองค์ทรงให้พี่น้องห่างเหินข้า คนสนิทชิดเชื้อก็กลายเป็นคนแปลกหน้า ญาติของข้าจากไป เพื่อนฝูงก็ลืมข้า แขกเหรื่อและคนรับใช้ถือว่าข้าเป็นคนแปลกหน้า และมองว่าข้าเป็นคนต่างด้าว ข้าเรียกคนใช้ของข้า แต่เขาไม่ตอบ แม้ข้าจะอ้อนวอนเขา ลมหายใจของข้าเป็นที่รังเกียจของภรรยา ตัวข้าเป็นที่เกลียดชังของพี่น้องของข้าเอง แม้แต่เด็กเล็กๆ ก็ดูหมิ่นเหยียดหยามข้า เมื่อข้าปรากฏตัว พวกเขาก็หัวเราะเยาะ เพื่อนสนิททุกคนพากันขยะแขยงข้า บรรดาผู้ที่ข้ารักก็กลายเป็นศัตรูกับข้า ข้าเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ข้าเฉียดใกล้ความตายแค่เส้นยาแดง เพื่อนเอ๋ย สงสารข้าเถิด เพราะพระหัตถ์ของพระเจ้าเล่นงานข้าแล้ว ทำไมหนอพวกท่าน ถึงต้องไล่ล่าตัวข้าเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงกระทำ จะแล่เนื้อเถือหนังของข้า ไม่เลิกราเลยหรือ อยากให้บันทึกถ้อยคำของข้าไว้ เขียนไว้ในหนังสือม้วน ใช้เครื่องมือเหล็กจารึกไว้บนแผ่นตะกั่ว หรือสลักลงบนศิลาให้ถาวรเป็นนิจ ข้ารู้ว่าพระผู้ไถ่ของข้าทรงพระชนอยู่ และรู้ว่าในที่สุดพระองค์จะทรงยืนบนแผ่นดินโลก และหลังจากที่ผิวหนังของข้าถูกทำลายไป แต่ในกายนี้ ข้ายังจะเห็นพระเจ้า ข้าเองจะเห็นพระเจ้ากับตา ไม่ใช่คนอื่น จิตใจของข้าโหยหาอยู่ภายใน หากท่านว่าเราจะเล่นงานเขาให้อยู่หมัด เพราะต้นตอปัญหาอยู่ที่เขา ท่านเองก็ควรจะกลัวดาบนั้น เพราะพระพิโรธจะนำดาบมาลงโทษท่าน แล้วท่านจะรู้ว่าการพิพากษานั้นมีอยู่ พระธรรมโยบบทที่ยี่สิบ แล้วโสฟาชาวนาอามาตอบว่า ความคิดว้าวุ่นของข้าทำให้ข้าไม่สบายใจอย่างยิ่ง มันเร่งเร้าให้ข้าตอบท่าน ข้าได้ฟังคำติเตียนซึ่งสบประมาทข้า และความเข้าใจดลใจให้ข้าตอบ ท่านย่อมรู้ว่าเป็นมาอย่างไรตั้งแต่เก่าก่อน เมื่อมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาในโลก คือความเบิกบานใจของคนชั่วร้ายนั้นสั้น ความชื่นชมยินดีของคนอธรรมนั้นคงอยู่ชั่วครู่เดียว แม้ความอหังการของเขาจะขึ้นไปถึงฟ้าสวรรค์ และหัวของเขาสูงจรดเมฆ เขาก็จะพินาศไปนิรันดร์เหมือนอุจจาระของเขาเอง ผู้ที่เคยเห็นเขาจะฉงนว่าเขาไปไหนแล้ว เขาลับหายไปเหมือนความฝัน ไม่มีใครพบเห็นอีก ถูกขจัดไปเหมือนนิมิตในยามค่ำคืน ตาที่เคยเห็นเขาจะไม่เห็นเขาอีก ถิ่นของเขาจะไม่พานพบเขาอีกเลย ลูกหลานของเขาจะต้องชดใช้ให้คนยากจน มือของเขาเองต้องคืนทรัพย์สินของตน พลังแห่งวัยฉกรรจ์ซึ่งเต็มล้นในกระดูกของเขา จะนอนลงกับเขาในฝุ่นธุลี แม้ความชั่วร้ายจะหวานละมุนอยู่ในปาก และเขา อมมันไว้ใต้ลิ้น แม้เขาจะไม่อยากให้มันหมดไป และขออมไว้ในปาก แต่อาหารของเขาจะกลับบูดเปรี้ยวในท้อง กลายเป็นเหมือนพิษงูร้ายในตัวเขา เขาจะคายทรัพย์สมบัติที่เขากลืนลงไป พระเจ้าจะให้ท้องของเขาสำรอกมันออกมา เขาจะดูดพิษงูเห่า และตายด้วยเขี้ยวงู เขาจะไม่ได้ลิ้มรสน้ำผึ้งและน้ำนม ซึ่งหลั่งไหลเหมือนแม่น้ำลำธาร เขาต้องคืนสิ่งที่ตนตรากตรำทำมาทั้งที่ยังไม่ได้กิน เขาจะไม่ได้ชื่นชมผลกำไรจากการค้าของเขา เพราะเขาได้กดขี่ข่มเหงคนยากจน และทำให้พวกเขาหมดเนื้อหมดตัว ทั้งยังยึดบ้านที่ตัวเขาเองไม่ได้ปลูกสร้าง แน่นอน ไม่ว่าเขาจะมีมากเท่าใด เขาก็จะละโมบไม่มีที่สิ้นสุด ทรัพย์สมบัติช่วยอะไรเขาไม่ได้เลย ไม่มีอะไรเหลือให้เขากลืนกินอีก ความมั่งคั่งของเขาจะไม่จีรังยั่งยืน แม้ขณะที่มีพร้อมทุกสิ่ง ความทุกข์ก็จู่โจมเขา ความลำเค็ญเหลือแสนจะเล่นงานเขา เมื่อเขากินจนเต็มท้อง พระเจ้าจะส่งพระพิโรธมาเผาผลาญเขา และฟาดกระหน่ำเขา แม้เขาจะหลบหลีกจากอาวุธเหล็ก ก็จะถูกทิ่มแทงด้วยลูกศรทองสำริด เขาจะกระชากลูกศรออกจากหลัง ดึงปลายศรคมกริบจากตับของเขา ความหวาดหวั่นขวัญผวาจะเกิดแก่เขา ทรัพย์สมบัติของเขาจะสูญหายไปในความมืด ไฟแผดกล้าจะเผาผลาญเขา ทำลายล้างทุกสิ่งที่เหลืออยู่ในเต็นท์ของเขา ฟ้าสวรรค์จะเปิดโปงความผิดของเขา และโลกจะเป็นพยานปรักปรำเขา ทรัพย์สมบัติในบ้านของเขาจะถูกพัดพาไป ในวันแห่งพระพิโรธของพระเจ้า นี่คือชะตากรรมที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ให้คนชั่วร้าย เป็นมรดกที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้สำหรับเขา พระธรรมโยบบทที่ยี่สิบเอ็ด แล้วโยบตอบว่า ขอให้ตั้งใจฟังคำของข้า ขอให้นี่เป็นการปลอบใจที่ท่านให้ข้า ขอให้อดทนฟังขณะที่ข้าพูด แล้วหลังจากนั้นเชิญถากถางต่อไปได้ ข้าบ่นต่อว่าเรื่องมนุษย์หรือ ทำไมข้าจะต้องอดกลั้นไว้ จงมองดูข้าแล้วตกตะลึง และเอามือปิดปากไว้ เมื่อข้าคิดเรื่องนี้ ข้าเองยังอกสั่นขวัญแขวน กายข้าก็สั่นสะท้าน ทำไมหนอคนชั่วร้ายอยู่ไปจนแก่เฒ่า แล้วเรืองอำนาจขึ้นเรื่อยๆ เขาอยู่เห็นลูกหลานมั่นคงเป็นปึกแผ่นรายล้อมตัวเขา ลูกหลานของเขาอยู่ต่อหน้าเขา บ้านของเขาปลอดภัยและไม่ต้องหวาดกลัวสิ่งใด ไม่ต้องผ่านพบไม้เรียวของพระเจ้า วัวผู้ของเขาผสมพันธุ์ไม่มีขาด แม่วัวของเขาตกลูกและไม่เคยแท้ง เขามีลูกหลานมากมายเหมือนฝูงแพะแกะ เด็กๆของเขาก็ร้องเล่นเต้นรำ พวกเขาร้องเพลงคลอเสียงพิณและรำมนา รื่นเริงกับเสียงปี่ เขาใช้ชีวิตอย่างเจริญรุ่งเรือง และเข้าสู่แดนมรณาด้วยความสงบสุข ถึงกระนั้น เขาก็พูดกับพระเจ้าว่า อย่ามายุ่งกับเรา เราไม่อยากรู้วิถีทางของพระองค์ องค์ทรงฤทธิ์เป็นใครกัน เราจึงต้องรับใช้พระองค์ เราจะอธิษฐานต่อพระองค์ไปเพื่ออะไร แต่ความเจริญรุ่งเรืองของพวกเขาไม่ได้อยู่ในมือของพวกเขาเอง ข้าจึงไม่ใส่ใจคำแนะนำของคนชั่ว กี่ครั้งที่ตะเกียงของคนชั่วร้ายถูกดับไป กี่ครั้งที่ภัยพิบัติเกิดกับเขา นั่นคือชะตากรรมที่พระพิโรธของพระเจ้าบันดาลให้เป็นไป กี่ครั้งที่เขาเหมือนฟางปลิวตามลม เหมือนแกลบที่ถูกพายุพัดไป กล่าวกันว่า พระเจ้าทรงสะสมโทษทัณฑ์ไว้ให้ลูกหลานของเขา ขอให้พระเจ้าทรงลงโทษตัวคนนั้นเอง เพื่อเขาจะได้รู้สำนึก ขอให้ตาของเขาเห็นความพินาศย่อยยับของตัวเอง ขอให้เขาดื่มพระพิโรธขององค์ทรงฤทธิ์ เพราะเมื่อชีวิตของเขามาถึงจุดจบที่กำหนดไว้แล้ว เขาจะแยแสอะไรกับครอบครัวที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง ใครเล่าจะสั่งสอนพระเจ้า ในเมื่อพระองค์ทรงพิพากษาแม้แต่คนที่สูงส่งที่สุด คนหนึ่งตายไป ขณะที่ยังแข็งแรง สุขสมบูรณ์และสบายเต็มที่ ร่างกายได้รับการบำรุงเลี้ยงอย่างดี และกระดูกของเขาแข็งแกร่ง อีกคนหนึ่งตายไปอย่างขมขื่นใจ ไม่เคยได้ชื่นชมสิ่งดีงามใดๆ ทั้งสอง นอนเคียงข้างกันในธุลีดิน และถูกปกคลุมด้วยหนอน ข้ารู้ดีว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่ แผนการที่พวกท่านจะเล่นงานข้า ท่านพูดว่าไหนล่ะ คฤหาสน์ของเจ้าใหญ่นายโตคนนั้น เต็นท์ที่พักของคนชั่วไปไหนเสียแล้ว ท่านไม่เคยถามผู้ที่ท่องเที่ยวไปมาหรือ ท่านไม่สนใจคำบอกเล่าของเขาบ้างหรือว่า คนชั่วมักรอดพ้นในวันแห่งหายนะ เขาได้รับการช่วยเหลือให้พ้นวันแห่งพระพิโรธ ใครบ้างประณามความประพฤติของเขาซึ่งซึ่งหน้า ใครสนองการกระทำของเขา เมื่อเขาถูกหามไปยังที่ฝังศพ ก็ยังมียามเฝ้าอุโมงค์ให้เขา ดินในหุบเขานุ่มสบายสำหรับเขา คนทั้งปวงติดตามเขาไป และผู้คนที่ไปก่อนหน้าเขาก็นับไม่ถ้วน ท่านจะปลอบโยนข้าด้วยคำเหลวไหลได้อย่างไร คำตอบของท่านไม่มีอะไรนอกจากคำลวง